เฮ้ยเหลือไอ้ไม้นี่
ไหม
อ๋อมึงออกมาจากป่า
เลยได้ไหม ดับเครื่องอย่างนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเปิดเทอมวันแรกดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
อะไรเนี่ยครู
อะไรเนี่ยโอ้โหมาเป็นขบวนเลยโอ้โห
ตรวจอีกแล้วครู
ที่ไหนพ่อเบ๋ไม่ค่อยอยู่กู
โอ้ตรวจอะไรอีกตรวจทุกวัน
ก็ปิดเทอมไป3 เดือนใช่ไหมวันนี้เปิดเทอมวันแรกครูก็จะมาตรวจรถที่ครูบอกให้ไปต่อพรบไปทำภาษีไปทำอะไรกันให้เรียบร้อยทำมาหรือยัง
ทำแล้ว
นายปอน
ทำแล้ว
กระจกรถเธอไปไหน
สู่เขาออกเขาบอกว่ามันไม่สวย
โอ้โห มันไม่สวยแต่มันไม่ถูกระเบียบโรงเรียนนะนายปอนนะไปติดมาให้เรียบร้อย
ครูพูดหวานๆเดี๋ยวปอนไปเปลี่ยน
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจ
เกลลี่นั่งดีๆทำไมเธอนั่งซ้อนแบบนี้
พี่ตีพี่ตียังนั่งได้เลยอ่ะ
ลี่ด้วยตีก่อน
อะไรครูนั่งดีๆแล้วไง
โอ้ย3 เดือนผ่านไปนี่พวกเธอไม่พัฒนาอะไรกันบ้างเลยเหรอ
วัยรุ่นเขานั่งงี้กันหมดแหละ
ครู
ผมพัฒนานะครู
ตลอดให้ครูบ่นยันเกษียณเลยเหรอฮะ
ครูไม่ใช่ผมพัฒนานะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอ่ะ
ตรวจเสร็จแล้ว
แล้วเมื่อไหร่ครูจะเกษียณทันทีเหรอคะแล้วเมื่อไหร่ครูจะเกษียณทันทีเหรอคะ
โอ้ยอีกนานอีกนาน
นั่ง
ดีๆเกลลี่นั่งดีๆ
ก็นี่ค่ะดีแล้ว
พี่ก็ปวด
จะโดนหักคะแนนไหมให้นั่งดี
โอ้ยครูนี่บ่นตลอดบ่นเหมือนแม่เลยบ่นเหมือนแม่เลย
เสียงรถใครครูเสียงรถใครอ่ะ
เฮ้ยเหลือไอ้ไม้นี่
ไหม
อ๋อมึงออกมาจากป่า
เลยได้ไหม ดับเครื่องอย่างนี้
โอ้โหเดี๋ยวว่างก็ไม่ใส่
ทำไมเธอเอารถมาสภาพนี้ในไหม
รถซี่โครงไงครู
เปลี่ยนใหม่ไงโครงไก่
ไม่ได้มันไม่ได้
เฮ้ยจานสาว
เสียงก็ดัง
โครงไก่
ครูสถานชอบเรียบร้อย
เสียงมันก็ดังเธอเห็นไหมเสียงดังมากไม่ได้ไงไหมเธอไม่ผ่านไม่ผ่าน อย่างเงี้ยเธอเข้าห้องเรียนไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ได้
ทำไมอ่ะมันก็รถเหมือนกันไหม
มันก็รถเหมือนกัน
ยามหานะ
ไม่ได้
โดนยึดแน่
มันผิดระเบียบทุกอย่างเลยเธอดูสิ
ยามหานะเหมือนกัน
ภาษีก็ไม่มีไฟรถก็
มีครับ มี
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยในไหมเธอลงเลยครูจะยึดรถเธอแล้ววันนี้
อะไร ครูขี่เป็นแล้วเหรอครูจะยึดเนี่ย
เป็นไม่เป็นไม่รู้เธอลงเลยลงไม่ได้เอาไปไม่ได้ผิดระเบียบ
ละ
อะไรเนี่ยสภาพรถไปขึ้นรถใหม่เลย นี่ใหม่ เธอไปส่งบ้านด้วยนะเอาไปแต่ในปอยไปส่งบ้านด้วยนะ
โอ้โห
บ๊ายบายครู
ไอ้ตีฉันบอกให้เธอนั่งดี
ครู
ครูตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปนะ
บ๊ายบายครู
บ๊ายบายค่ะ
แล้วครูสอนไหนอ่ะ
สอนพวกเธอวิชาแรกนี่แหละ
ไปเลยหนูไปไปด้วยกัน
ไปเลยเธอเราไปเก็บเดี๋ยวฉันจะเรียกพาลงมาเอารถในไม้เนี่ย
เอาแล้วครูจะเดินไปทำไมล่ะ ไปไปกับหนูเลยไป
ทำไมพวกเธอไม่พัฒนาเลยเนี่ยให้ครูพูดปากเปียกปากแฉะกันทุกเทอมเลย
ไปกันนะครู
ไปรอในห้องเลย โอ้ยดูดิเนี่ยสภาพรถอย่างเงี้ยมาได้ไงเนี่ย พะลงพะลงอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยพะลง พะลงไม่อยู่อีกลำบากฉันอีกแล้ว ต้องเอาไปเองอีกแล้ว ลูกศิษย์ฉันแต่ละคนนี่น่าเบื่อจริงๆเลย
ครู เดี๋ยว
อาชีพ1,000อาชีพ1,000
บาละ
อาชีพ1,000
โอ้ย
ไปเลยไป
ไปนี่ได้เลยนั่นแหละ
ไม่ต้องโดนจริงได้ไหมต้อง แทงเข้าไปเลย นั่นแหละฮุกซ้ายฮุกขวา นั่นแหละ
ต่อยไปไหม
ไป ไป
ถ้าไม่หยุดกูจะไปเรียกคนน้ำหนึ่งมาหักคะแนนพวกเธอนะ
อะไรครูเกมกีฬาไม่ได้ต่อยแรง
ใช่ค่ะดูไหมเขาจะสลบแล้วน่ะ
ใช่ไหมจ๊ะ เห็นไหมรักกันดี
เขาไม่ได้ต่อยกันจริงสักหน่อยเขาไม่ได้ต่อยกันจริงเขาแค่เล่นกัน
มันคือการเล่นครูพักเที่ยงพักเที่ยง
เริ่มเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไป ไปไป
อะไรกันเนี่ย
หนูคุยเอาหนูอะไรเนี่ยเขาตีกันนายกกับนาย
นั่นมันนายกกับนายไม้ไม่ใช่เหรอ
นายกกับนายไม้
แล้วมันมาตีกันอะไรในโรงเรียนเนี่ย
เดี๋ยวครู
ฉันบอกให้เธอหยุดเลยไหม
โอ้ครูขัดจังหวะกำลังมันเลย ครูมาขัดทำไมเนี่ยกำลังมันเลย
ใช่ใช่เราแข่งกันอยู่
หยุดหุบปากทุกคน ใครอนุญาตให้เล่นแบบนี้
เอาครูมันคาบว่างพักเที่ยง
ไม่ได้
นี่กีฬานะเนี่ยไม่ได้ใช้หมัด
ถ้าเธอบาดเจ็บมาหกล้มมาเล่นมาจะทำยังไง
ผมอาชีพไปตั้ง1,000เลยนะครู
จริง
เดี๋ยวฉันจะหักคะแนนเธอในตี
เดี๋ยวครูอาชีพครูด้วย500
ฉันยังไม่ได้อนุญาตให้พวกเธอมาเล่นแบบนี้นะถ้าพวกเธอหัวล้มหัวฟาดไปจะทำยังไง
เข้าโรงพยาบาลไงครับ
ไม่ได้เลิกเล่นเลิกเล่นไปเลิกเล่น เลิกเล่นแยกย้ายแยกย้าย
โอ้ ครูกำลังมันเลยเนี่ย
ไม่ดีเลยอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
เข้าห้องให้หมดเข้าห้องให้หมดไป
ไปเลยไปห้องเรียนเลย
โอ้ย
ยืดเรียบร้อยแล้วค่ะไป
ฉันอยากจะลาออกจริงๆเลยคุณนิรินทร์
ไม่ถึงว่าตั้งไว้
ว่างั้นเลยไป
ครู
ปล่อยเลย
อะไรเนี่ย
ครูดิครูจะเป็นหมูแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆครูกำลังทดสอบน้ำหนักกันอยู่ว่า
ยืดของเด็กมาเล่นเองเหรอ
หายไปไหน
ไม่ได้เลยยืดของเด็กมาเล่นเองไม่ได้เลย